สวัสดีครับ จากเพจร้านธวัชชัยคอมนะครับ สวัสดีคุณลูกค้าที่สั่งซื้อการ์ดจอการ์ดขุด พี หนึ่งศูนย์หก หนึ่งร้อย ตัวนี้เข้ามาด้วยนะครับ วิดีโอนี้เป็นวิดีโอ test สินค้าก่อนที่จะจัดส่งให้คุณลูกค้านะครับ เพื่อให้คุณลูกค้ามั่นใจว่าสินค้าตัวนี้ก่อนที่จะจัดส่งให้คุณลูกค้านะครับ สามารถใช้งานได้จริงๆ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ โอเคครับ เดี๋ยวเรามาดูรูปลักษณ์ภายนอกกันก่อนนะครับ ตัวนี้แอดมินทำความสะอาดการ์ดจอให้คุณลูกค้าเรียบร้อยแล้วนะครับผม ดูทุกมุมก่อนนะครับ พัดลมทำงานได้ปกตินะครับ ตัวนี้พัดลมก็ถามว่าสมบูรณ์มากไหมแอดมินให้ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์นะครับ นี่นะครับ ด้านในพัดลมแอดมินก็ทำความสะอาดให้เรียบร้อยนะครับ พอร์ตการเชื่อมต่อ พี ซี ไอ Express หก สิบหก pin อยู่ครบถ้วนนะครับ ไม่มีการช็อตไหม้นะครับ ด้านหลังการ์ดนะครับ พอร์ตการเชื่อมต่ออยู่ครบถ้วนนะครับ ด้านหลังการ์ดโดยรวม ด้านบนการ์ดนะครับ พอร์ตการเชื่อมต่อไฟ หก pin นี่นะครับ ด้านหลังการ์ดนะครับ เพจด้านหน้านะครับ โอเค โดยรวมแล้วภายนอกก็ดูดีนะครับผม เดี๋ยวเรานำการ์ดจอใบนี้ไปเชื่อมต่อกับคอมพิวเตอร์นะครับ เพื่อทำการ test ความร้อน แล้วก็ test การ full load นะครับ ว่าการ์ดจอสามารถทำงานได้ปกติหรือเปล่านะครับผม โอเคครับ เดี๋ยวเรานำการ์ดจอใบนี้ไปเชื่อมต่อกับคอมพิวเตอร์กันเลยครับ โอเคครับ ตอนนี้แอดมินก็ได้นำการ์ดจอมาเชื่อมต่อกับคอมพิวเตอร์เรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวแอดมินให้ดูข้อมูลบนหน้าจอก่อนนะครับ ตัวนี้ ซี พี ยู Z นะครับ ขึ้น NVIDIA พี หนึ่งศูนย์หก หนึ่งร้อย นะครับ Memory Size หก จี RAM ดี ดี อาร์ ห้า ของ Samsung นะครับผม ข้อมูลขึ้นครบถ้วนนะครับ ไม่ได้ขึ้น Fake จี พี ยู แต่อย่างใดนะครับผม เดี๋ยวมาดูโปรแกรมที่เราทดลองขุดกันอยู่นะครับ ตอนนี้แอดมินทำการขุดมาแล้วอ่าสิบสอง นาทีนะครับ แรงขุดอยู่ที่ เก้าจุดสองสาม เมกะเฮิรตซ์นะครับ ความร้อนสูงสุดอยู่ที่ หกสิบสาม องศาเซลเซียสนะครับ รอบพัดลมอยู่ที่ หกสิบสามเปอร์เซ็นต์นะครับ แอดมินทำการ overclock อยู่ที่ core clock บวกหนึ่งร้อยนะครับ memory clock ศูนย์นะครับ ล็อกไฟไว้ที่ แปดสิบ นะครับ ตอนนี้แอดมินขุดเหรียญอัลกอริทึมคาพาวนะครับ เหรียญ อาร์ วี เอ็น เพื่อที่จะทดสอบการ full load ของการ์ดจอให้คุณลูกค้าได้ดูนะครับ ตัวนี้พัดลมเป็นพัดลมเดิมนะครับ พัดลมเดิมๆ sink เดิมๆเลยนะครับผมรอบก็ไม่สูงเท่าไหร่นะครับ ความร้อนก็อยู่ในระดับของการ์ดโรงงานออกมานะครับ แต่ถ้าเป็นพัดลม Modify มันจะเย็นกว่านี้นะครับ เท่าที่แอดมินเทียบกันก็คือตัวพัดลม Modify เนี่ยจะเย็นกว่านี้ประมาณ สิบ องศา แต่ตัวนี้พัดลมก็ยังไม่เต็มรอบนะครับ รอบอยู่ที่ หกสิบสาม องศาเอง ถ้าเปิดรอบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็น่าจะเย็นกว่านี้ได้อยู่นะครับผม การ์ดจอใบนี้ถือว่าผ่านการ test จากแอดมินนะครับ สามารถใช้งานได้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ตามปกตินะครับ เดี๋ยวแอดมินจะแจ้งการรับประกันให้กับคุณลูกค้าทราบก่อนนะครับ การ์ดจอใบนี้แอดมินรับประกันให้คุณลูกค้า เจ็ด วันนะครับ ถ้าคุณลูกค้านำสินค้าไปใช้แล้วเจอปัญหาอะไรก็ตามนะครับ ให้คุณลูกค้าทักมาทางแอดมินก่อนนะครับ จากนั้นแจ้งปัญหาให้แอดมินทราบนะครับ จากนั้นส่งการ์ดจอใบนี้กลับมาให้แอดมินช่วยตรวจเช็คอีกครั้งหนึ่งนะครับว่าเป็นไปตามที่คุณลูกค้าแจ้งเสียหายหรือเปล่านะครับ ถ้าเป็นไปตามที่คุณลูกค้าแจ้งเสียหายแอดมินจะทำการเปลี่ยนสินค้าตัวใหม่และส่งกลับให้คุณลูกค้าทันทีนะครับ ไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นนะครับ แต่จะมีอยู่แค่ สาม ข้อเท่านั้นที่แอดมินไม่รับประกันให้กับคุณลูกค้านะครับ ข้อ หนึ่ง มีการตกแตกบิ่นหักงอนะครับ ข้อ สอง มีอาการช็อตไหม้นะครับ ข้อ สาม มีการถูกแกะถอดเปลี่ยนอะไหล่นะครับ จะมีแค่ สาม ข้อนี้เท่านั้นที่แอดมินไม่รับประกันให้กับคุณลูกค้านะครับ นอกนั้นแอดมินรับประกันให้กับคุณลูกค้าทุกกรณีเลยนะครับผม โอเคครับ ขอบคุณคุณลูกค้าที่สั่งซื้อการ์ดจอใบนี้เข้ามาด้วยนะครับ ขอบคุณมากๆเลยครับ สวัสดีครับ